<coughs> เออ
น้องครับไม่ต้องเขินครับพากไปเลยพากเลยพากเลย
เอามา ผมมาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันนะ ทำไมผมถึงได้
เออเออ
มาอยู่จุดนี้ล่ะ คนที่ผมถูกจิ้นด้วยทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
อืมอืมอืม
แววตาของผมเต็มไปด้วยความสงสัย
อืมอืม
เธอคนนั้น ไม่สิเขาคนนั้น กำลังโพยกรอบผมอยู่ ทำไมกันนะ และที่สำคัญกว่านั้น ทำไมแท่งนั่นถึงมากระทบกับตัวผมล่ะ
อู้
หรือว่า เขาจะพาผมขึ้นเตียงและสวนทวารผมด้วยแท่งนั้นนะ
อู้เอาจริงดิ
อะไรกันนะหรือไม่ก็ผมเองก็ ที่อาจจะเป็นคนสวนทวารเขาคนนั้นก็ได้
เอาไอ้สัตว์
ด้วยแท่งของผม มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ โลกเรานี่มันช่างบิดเบี้ยวชะมัดเลย ผม naegi มาโคโตะ
โอเคครับขอบคุณคุณนากิมาคาโตะด้วยครับที่มาปรึกษาเรื่องความรักนะครับเอาละฮาจิเมะครับมาต่อเลย อะไรคลิปจบแล้วไปเลย กดไลค์ด้วย ไม่มีอะไรจิ้นหวานไม่มีโอ้ไม่มีอะไรจิ้นให้มึงดูหรอก อย่าหวังเลยเหอะพวกมึงอ่ะ ไปเถอะ